ง่วงง่วงหาวหาวซึมซึมคลิปในวันนี้ผมจะพาไปดูครับ หลังจากที่ยุค TD มี sneak ให้ดูมากมาย ณ ปัจจุบันเป็นยังไงบ้างกับเกมที่ผม sneak peek อยู่ทุกวันหรือเอาข้อมูลมา ถามว่าทำไมช่องของผมตอนนี้ถึงไม่มีข้อมูลอะไรเกี่ยวกับเกมเกมใหม่เลย เพราะตอนนี้มันเงียบเหงากว่าที่คิดครับ
Robux ราคาถูก game pass แบบจัดเต็ม มีที่นี่ Fz SHOP ทั้งการเติม Robux แบบกลุ่ม ในราคาถูก ระบบ gift game pass แบบครบครัน บริการรับฟาร์ม map ต่างๆ AC Arise Crossover AV Anime Vanguard BF Blox Fruits ปลอดภัยไร้กังวล คิดถึงร้านบริการเติมเกม คิดถึงร้าน Fz SHOP ครับ
ZNOOZE ฮะสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับผมนะครับ วันนี้ก็อยู่กันในหน้า Roblox ให้เลือกเกมหน้าเมนู Roblox อ่ะหน้าล็อบบี้ Roblox อะไรอย่างนี้แล้วกันนะครับ คือคลิปในวันนี้เนี่ยมันมาจากไอเดียของการที่ช่วงนี้เนี่ยผมเบื่อมากเลยนะ เพราะว่าอะไรที่มันว้าวๆใน TD เนี่ยมันแทบจะไม่มีเลย แล้วผมไปนึกถึงคอมเมนต์หลายๆคอมเมนต์ในช่วงที่ TD หรือว่า AA ปิดตัวลงอ่ะมันก็จะมีพวกชาว TD ที่เขาสร้างกลุ่มสร้างอะไรก็ไม่รู้อ่ะตอนนั้นที่ผมทำความรู้จักเรียนรู้ว่าเอ้ย map ใหม่มาอะไรยังไงเงี้ยพวกนั้นก็ตุยไปเป็นที่เรียบร้อยครับ หายไปเป็น 10-20 map ไปด้วยซ้ำในตอนที่มันเปิดมา แล้วคอมเมนต์ที่ผมนึกถึงก็คือเขาก็จะพูดประมาณว่า TD อีกแล้วเหรอ เปิด TD อีกแล้วเหรอ น่าเบื่อจัง TD ทำไมมีแต่ TD อะไรเงี้ย ผมก็แค่จะบอกว่ามันก็เป็นตามยุคตามสมัยของมันอะแล้วตอนนั้นคือณปัจจุบันอะไอคนที่พูดหรือพิมพ์คอมเมนต์อะไรอย่างนั้นอยู่อะผมก็อยากจะให้ ย้อนกลับมาดูคลิปนี้ว่า TD ปัจจุบันมันเหลือกี่ map อะ ที่แบบพูดว่า TD แล้วเหรอ TD แล้วเหรอ มันเปิดมาเยอะก็จริงอะแต่หมายถึงว่ามันเล่นได้กี่ map อะคือณปัจจุบันตอนนั้นอะมันมีทั้ง scam มันมีทั้งแบบเปิดมา cash grab เปิดมาแล้วไปไม่รอด เปิดมา 5 วันปิดอะไรอย่างเงี้ยแม่งคือแบบมีการหลอกลวงมี fake news อะไรเยอะแยะมากมายเลยในตอนนั้นนะ เพราะว่าจากการปิดตัวของ AA และณปัจจุบัน AA ก็ปิดตัวไปแล้วเหมือนกันนะคิดสภาพดูดิ ตอนนี้มันเหลือแค่แบบความเป็นจริงนะครับว่าอันไหนเนี่ยที่มาของจริงแล้วยังคงอยู่ได้กับความหวังลิบลิบลีลีความหวังลิบลิบลีลีของผมคืออะไร ASTD ไง ผมว่าหลายๆคนก็คงคาดหวังกับ ASTD มาก ไอความหวังลิบลิบลีลีคือตอนก่อนหน้านี้ที่ผมบอกว่าเอ้ย TD อีกแล้ว TD อีกแล้ว ณ ปัจจุบันมันมีให้เลือกเยอะไหมล่ะ มันแทบจะไม่มีให้เลือกให้เราเห็นเลยด้วยซ้ำนะว่ามันมี TD อะไรที่น่าสนใจตอนเนี้ย มันมีแต่ TD ที่อยู่ติดตลาดไปแล้ว แล้วบางคนเนี่ยที่มาบอก TD อีกแล้วเนี่ย ก็ไปปลูกผักอยู่ ไปเล่นเกมที่มันเป็นกระแสดังๆอยู่ซะด้วยซ้ำนะครับ ตอนนี้ถ้าให้ผมพูดนะ map ใน Tower Defense Anime เนี่ย มันก็จะเหลือแค่ als ครับ ตอนนี้ที่น่าจะสูงที่สุดตอนนี้แหละนะ als แล้วก็ลองลงมาก็เป็น Anime Vanguard ครับ แต่ map ที่ผมเคารพมากที่สุดเลยก็คือ Anime World ครับ ถึงแม้ผมจะไม่ได้เล่นแล้วก็ตามแต่ มันคือ map ที่ มันสู้อยู่อ่ะเขาเรียกว่าเปิดมาก่อนทุก map เปิดมาก่อน AA จะด้วยซ้ำแต่เขายังอยู่อ่ะผมอันนี้คือ passion จริงๆครับ ถ้านึกไม่ออกจริงๆมันก็คือ passion จริงๆนะโอเคส่วน map เรียกได้ว่า map ลูกๆได้ไหมก็อย่าง Guardian หรือ อะไรอย่างนั้นอ่ะผมก็ต้องลองดู long term อีกทีครับว่าเขายังจะสู้ต่อไหมแต่ปัจจุบันเขายังอัปเดตอยู่เรื่อยๆนะผมว่ามันก็เจ๋งเหมือนกันนะครับสำหรับ map ไทยไม่ว่าจะเป็นตอนที่โดนกระแสวิพากษ์วิจารณ์ดราม่าขาย map ไปอย่างแฟนตาซีก็กลับมาเป็นรีแฟนตาซีอะไรเงี้ยก็อันนั้นก็ลองดูการเจริญเติบโตของเขาไปแล้วกันนะครับส่วน ARX ก็ Anime Ranger ผมไม่นับอยู่ในหมวด TD แล้วกันนะเพราะส่วนตัวผมก็ไม่ได้เล่นก็พอเปิดกลับมาแล้วตอนนี้ The Boss ก็ Take over ไป ไม่รู้เหมือนกันผมไม่รู้ข่าวๆผมไม่พูดอะไรเยอะแล้วกันวันนี้ผมจะพามาดูครับสำหรับ map ที่ผมติดตามอยู่ว่ามันเงียบเหงาหรือว่ามันเงียบอะไรมากน้อยแค่ไหนกับ TD ที่ผมรู้นะปัจจุบันนะครับว่ามันมี map อะไรที่ผมตามอยู่บ้างผมจะเอามาให้ทุกคนดูว่ามันมีอะไรอัปเดตบ้างซึ่งจะบอกเลยนะครับว่ามันไม่มีอะไรอัปเดตเลยครับ หลังจากคลิปในวันนั้นนะครับที่ผมทำเกี่ยวกับ Anime vs Zombie นะครับ Sneak เนี่ยก็ยังอยู่เท่าเดิมครับ Sneak เนี่ยย้อนกลับไปพฤษภาคมครับ18 พฤษภาคมณปัจจุบันคือ ผ่านมิถุนายนเกือบ2 เดือนแล้วครับที่ไม่มีข่าวอะไรเลยก็คือเงียบเหงาไปเลย Anime Crossover ครับ map ที่ผมยังรออยู่ล่าสุดมี Sneak Peek ใหม่เมื่อวานนี้ครับแต่เป็น Sneak Peek ที่ทำผมหวั่นใจมากๆเพราะว่า ผมไม่รู้มันมีอะไรใหม่บ้างแต่อย่างน้อยก็คือโอเค UI อะไรใหม่ทั้งหมดเลยแต่อย่างหนึ่งคือแบบระบบ trade อะไรยังอยู่เลยอ่ะผมก็กลัวครับอันนี้คือจริงๆนะเพราะระบบ trade อะไรเขายังอยู่เลยผมกลัวจะเป็น gameplay เดิมแล้วสุดท้ายคือเขาไปปรับแค่ UI อะไรใหม่เงี้ยแล้วตัวเกมอะไรเงี้ยมันก็ไม่ได้ดีขึ้นอ่ะเพราะถ้ามันเป็นอย่างนั้นผมก็จะหวั่นใจมากๆครับสำหรับ Crossover นะเพราะมันเป็นอีกแบบหนึ่งที่ผมชอบไลฟ์สไตล์การเล่นมากแต่ผมหวังว่า gameplay มันจะเปลี่ยนก็ต้องคาดหวังแล้วก็รอกันครับแล้วก็มี unit ใหม่ลงมาเพียบเลยซึ่ง unit ใหม่ที่ผมบอกก็คือมันเป็น unit ที่ไม่ได้ปล่อยแค่นั้นเองนะอันนี้ก็ข้ามไปเลยแล้วกันมันมีแค่นี้จริงๆครับ Sneak Peek ของ Crossover ตั้งแต่ที่ผมทำมาซอมบี้ก็มีแค่นี้ แล้วล่าสุดครับที่เพิ่งมีอัปเดตของ UTD ยังมีการอัปเดตอยู่นะแต่ไม่รู้ว่าเราจะไว้ใจอะไรได้มากน้อยแค่ไหนครับเพราะว่าเขาเพิ่งอัปเดตมา 29 มิถุนาก็คือไม่นานประมาณ 2-3 วันที่แล้วครับกับ Sneak Peek ของ Lulus นะ อันนี้ผมว่าแฟน Lulus คงไฮระดับหนึ่งครับผมว่ามันสุดยอดอยู่เหมือนกันนะอันเนี้ย พูดดูดิ เชี่ยโคตรเท่เลยเว้ยเป็นอีกเกมหนึ่งที่ potential น่าจะไว้ใจได้อยู่แต่ผมไม่รู้เหมือนกันว่าเขาจะมีไฟทำมากน้อยแค่ไหนแต่ดูว่าเขาค่อยๆเกามาจริงๆนะคือใช้เวลานานกว่าทุก map เลยเว้ยเปิดมาไม่รู้จะเป็นยังไงอาจจะต้องมาชนกับ ASTD หรือเปล่าก็ต้องมาดูกันอีกทีแต่อย่างที่ผมบอกเลยครับ Sneak มันน้อยมากคือแบบเดือน2เดือนปล่อยทีมันไม่เหมือนช่วงที่บอกว่าเอ้ย TD อีกแล้ว TD อีกแล้วโอ้โหอันนั้นแบบแข่งกันปล่อยอะ แข่งกันแบบ มั่วแข่งกันซั่วเลยตอนนั้นนะแล้วไอ้ map ที่แม่งปล่อยมาอะไรเงี้ยแม่งเล่นกันแบบ2วันอะเกมปิดอะ <laughs> นะครับส่วนมังฮวาครับเงียบเหงาไปเลยเหมือนแบบไม่มีอะไรต่อแล้วอะไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเกมมันยังมีชีวิตอยู่หรือเปล่าหรือทำงานหรือ progress อะไรอยู่หรือเปล่าหรือ Discord ล้างไปแล้วอะไรอย่างนี้นะครับ แล้วก็ความเงียบเหงาอีกทีนึงของ Rider Defender นะครับเพราะว่าเจ้าของเนี่ยก็พยายามที่จะทำอยู่เต็มที่นะแต่ว่าช่วงนี้คือมันก็จะมีเรื่องของงานการเจ้าของที่เขาแบบไม่ได้ว่างมาทำตลอดแต่มันมี progress ให้ดูอยู่ก็ผมก็ยังอยากจะเล่นอยู่เหมือนเดิมนะ คือในฐานะของคนที่ทำพวกคลิป map ใหม่อยู่ตลอดเนี่ยก็ถือว่าอันนี้เนี่ยเยอะที่สุดแล้วนะตั้งแต่ผมเห็นน่ะแต่ว่า ในความเยอะคือต้องเข้าใจด้วยว่าทีมงานเขาไม่ได้เยอะแต่ผมเห็นถึง passion จริงๆในแบบนี้ก็ได้แต่ให้กำลังใจนะ โอเคต่อมานะครับก็จะข้ามไปที่ Anime Rush เลยนะครับ Anime Rush เนี่ยก็เหมือนจะหลอกลวงคือมันอาจจะมีจริงแหละหมายถึงว่าหลอกลวงคือบิดนั่นเองแล้วก็ภาพนี้สวยมากๆครับสำหรับ Anime Rush นะคือคลิปในวันนี้มันก็เหมือนเป็นการรวมๆแหละเพราะว่า Sneak Peek มันแทบจะไม่มีอะไรเลยในตามแมปต่างๆมีแค่นี้เลยครับที่ผมเอามาให้ดูกับช่วงที่ผมบ่นไปตอนแรกความน่าสนใจของ TD ตอนนี้ก็ ตกที่นั่งลำบากไปอยู่ที่ ASTD หมดที่หลายๆคนคาดหวังแต่ส่วนตัวผมก็คาดหวังทุกแมปนะคือที่สุดเลยก็คืออ่ะ crossover UTD แล้วก็ Anime Rush ก็คือยังรออยู่แล้วก็อีกตระกูลหนึ่งเลยก็คือ Rider ก็ยังรออยู่มากๆครับ Defender นะก็จะมีประมาณนี้เลยสำหรับรายละเอียดแต่ให้ดูว่าความเหงามันเหงายังไงอ่ะคือมันมีแค่อย่างละ sneak อ่ะ2เดือน sneak หนึ่ง 1เดือน sneak หนึ่งอะไรอย่างนี้ไม่จะต่างกับช่วงที่แบบผมทำคลิปแม่งออกมาทุกวันอ่ะ sneak แม่งใหม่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  map แม่งผุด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 ตอนนี้ก็คือเงียบเหงาเป็นที่เรียบร้อยครับสำหรับ Tower Defense เพราะว่าอย่างที่บอกไปเลยไอเดียคลิปนี้นะได้มาจากตอนที่นึกถึงคอมเมนต์น้องๆหรือนึกถึงคอมเมนต์ที่แบบบางคนก็คอมเมนต์โดยที่ไม่ได้คิดก็คือแบบว่าTD แล้วเหรอ TD แล้วเหรอมีแต่ TD ก็กลายเป็นว่าณปัจจุบันคนที่เล่น TD จริงๆอ่ะจะรู้นะครับว่าไอ้คำว่ามีแต่ TD อ่ะ TD แม่งมีแค่ 2-3 map เอง <laughs> ที่เล่นได้นะปัจจุบัน คลิปในวันนี้ก็จะประมาณนี้เลยครับใครชอบคลิปอย่างนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะครับสามารถคอมเมนต์มาพูดคุยคิดวิเคราะห์กับหัวข้อที่ผมนำมาคุยในวันนี้ได้วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วแล้วกัน ไปแล้วสวัสดีครับบ๊ายบาย